สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูโคกหนองนาคุณปรัชญาพลกันครับ เป็นไงครับ โคกหนองนาเป็นไงบ้างครับ
โอ้ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
เราไปดูกันนะครับ โคกหนองนาโมเดล เรียบร้อยครับ
มีปลาที่ทุกลำเด้ ถ้าอยู่หน้าของมันเบิดน้ำทุกจะ หนาเลย โอ้ยตายเลย บ่ทนเลยใส่ถุงไปหมดเลย แคบ
โคกหนองนาโมเดล เราได้วัตถุดิบทำของกินแล้วครับวันนี้ นี่ ปลานิลทอด สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งวันนี้ ทีเด็ด ปลานิลทอดครับ จากสวนตาฉ่ำ ครับ นี่ ส้มตำ มา ลุยกันเลย กับข้าวเหนียวร้อนๆครับ ส้มตำก่อนละ โอ้ย กรอบๆ ปลานิลทอดกับส้มตำนี่เป็นอะไรที่เข้ากันมากนะครับ ผักก็ แครอทเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ผักชีฝรั่ง ระวังกลางนิดหน่อยนะครับ อภินันทนาการ จากสวนตาฉ่ำ โคกหนองนาโมเดล เออนี่อ๋อ ตำเองครับส้มตำ โอ้ อืม กินข้าวแรกด้วยกันพี่น้อง สุดๆวันนี้ <coughs> เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือข้าวเหนียว